หนึ่ง ถ้าอยากเป็นคนงาม อย่าวู่วามโกรธง่าย สอง ถ้าอยากเป็นคนสบาย อย่าเบื่อหน่ายความเพียร สาม ถ้าอยากเป็นคนมั่งมี อย่าเป็นคนดีแต่จ่าย สี่ ถ้าอยากเป็นคนนำสมัย อย่าทำลายวัฒนธรรม ห้า ถ้าอยากเป็นคนมีเกียรติ อย่าเหยียดหยามคนอื่น หก ถ้าอยากมีความรู้ อย่าลบหลู่อาจารย์ เจ็ด ถ้าอยากหาความสำราญ อย่าล้างผลาญสมบัติ แปด ถ้าอยากเป็นคนมีอำนาจ อย่าขาดความยุติธรรม เก้า ถ้าอยากเป็นคนดัง อย่าหวังความสงบ สาธุ สาธุ